ต้อนรับสาวเชือกใหม่นะคะ ก็ที่ปางได้ไปรับน้องมานะคะ เชียงใหม่นะคะ แต่ยังไม่ทราบรายละเอียดนะคะ ก็พ่อควาญเขียดมาช่วย เอาน้องลงจากรถนะคะ มาช่วยกันค่ะ เอาน้องควาญ
เฮ้ย เต้าพี่อุ้ย จะมาแล้วมั้ง เป็นจะเลยข้างหลัง
พ่อควาญเขียดขึ้นเองแล้วนะคะ พ่อควาญเขียดขึ้นขี่น้องแล้วนะคะ จะเอาน้องลงละ น้องๆที่นี่นะคะ ยังไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณจะเที่ยงคืนแล้วนะคะ น้องๆช่วยเรา เราก็ต้องมาช่วยน้องๆนะคะ วันนี้พี่ใหญ่นะคะไม่มา กวนพี่แดน <laughs> ก็เลยมาช่วยน้องๆนะคะ ต้อนรับน้องใหม่กันนะคะ
I'm fine. Nice to meet you.
น้องใหม่นะคะ โอ้ นางสวยนะเนี่ย นางสวยอยู่นะ อายุเท่าไหร่นะมด
ในใบนี้ 14 ปีเนาะ
14 ปี ก็ทางปางนะคะ ชอช้างชลานะคะ ได้สมาชิกใหม่อีกหนึ่งเชือกนะคะ ก็ <laughs> น่าจะได้เป็นเจ้าสาวของพี่แดนด้วยอีกเชือกหรือเปล่านะ ก็น้องๆควาญนะคะ ก็ไปช่วยดูแลพี่แดนเนาะ วันนี้เราก็เลยมาช่วยน้องๆนะคะ ดูแลน้องกันบ้างนะคะ นางสวยอยู่นะ หุ่นกำลังสมส่วนเลยนะคะ
เจอแล้วเธอ เร็วแล้วเวลานี้